สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตหุ้นช่องวันนะครับ หลังจากที่เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยเป็นวันแรกๆนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตหุ้นช่องวันนะครับ หรือว่าบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งหุ้นช่องวันเนี่ยก็เป็นหุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ประมาณสักสามวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่ดูมีความน่าสนใจ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะให้ความสนใจกับหุ้นตัวนี้นะครับ โดยผมก็เคยทำเป็นคลิปเอาไว้แล้วนะครับ เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับจำไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคา ไอ พี โอ ยังไม่ได้ออกมานะครับ ก็เลยไม่ได้พูดถึงราคา ไอ พี โอ ตอนนั้น แต่ว่าณตอนนี้คือเข้ามาเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ราคา ไอ พี โอ ของหุ้นช่องวันนะครับ ก็อยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับ โดยมีราคาพาก็คือ สองบาทต่อหุ้นนะ ทีนี้นะครับเราจะมาดูว่าราคาณตอนนี้นะครับ ที่เขากำลังเทรดกันอยู่ตอนนี้น่ะ มันแพงไปไหมน่าสนใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องย้อนกลับไปเมื่อวันแรกที่เขามีการเทรดนะครับ โดยที่วันแรกที่มีการซื้อขายนะครับ ราคาของหุ้นช่องวันเนี่ยก็กระโดดขึ้นไปถึง สิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก่อนที่ราคาจะหลุดร่วงลงมานะครับ ปิดอยู่ที่ เก้าบาทยี่สิบสตางค์ต่อหุ้น โดยวอลลุ่มการซื้อขายนะครับ วอลลุ่มเนี่ยวันแรกนะครับอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ล้านหน่วยนะครับ วอลลุ่มการซื้อขายนะ แต่พอมาวันที่สองนะครับของการซื้อขายเนี่ย วอลลุ่มก็ลดลงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปดสี่ ล้านหน่วยนะครับ แล้วก็ราคาของหุ้นเนี่ยปิดอยู่ที่ แปดบาทแปดสิบสตางค์ต่อหุ้น ทีนี้นะครับ พอมาวันที่สามเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้นช่องวันนะครับ ก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมา ยืนเหนือบริเวณประมาณ เก้า บาทกว่าๆนะครับ เก้าบาทยี่สิบสตางค์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคาณตรงนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงไหม มันน่าสนใจหรือเปล่า คือส่วนตัวผมเองนะก็ต้องพูดประมาณนี้ว่าหุ้นที่เข้ามา ไอ พี โอ ใหม่ๆ แล้วก็เข้ามาเทรดเป็นวันแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการขึ้นลงของราคา แล้วก็วอลลุ่มการซื้อขายที่ลดลงเนี่ยหรือเพิ่มขึ้นนะครับ มันมีผลต่อราคาที่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะมาดูในส่วนของงบการเงินที่เกิดขึ้นนะครับ ในเว็บไซต์ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ของหุ้นช่องวันนี่แหละ ซึ่งเท่าที่ผมเข้าไปดูนะครับ ก็พบว่าค่า พี อี ของหุ้นช่องวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เท่านะครับ ในขณะที่ถ้าเราไปดูในส่วนของหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันของเขานะครับ อย่างหุ้น เจ เค เอ็น เนี่ยเขามีค่า พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เท่านะครับ ซึ่งพอมาเทียบกันแล้วก็ถือว่าหุ้นช่องวันก็มีค่า พี อี ที่สูงกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากเท่าไหร่เนาะ อย่างไรก็ดีนะครับ สำหรับหุ้นช่องวันแล้วก็หุ้น เจ เค เอ็น เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มมีเดียนะครับ ซึ่งค่า พี อี ของกลุ่มมีเดียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เท่าเลยนะ ก็เลยถือว่าค่า พี อี ของทั้งช่องวันแล้วก็ เจ เค เอ็น เนี่ยไม่ถือว่าสูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับกลุ่มของเขาเองนะครับ ที่ค่า พี อี สูงถึงประมาณ เจ็ดสิบ เท่านะ ต่อมานะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของคุณภาพของตัวบริษัทนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะมาดูในส่วนของเรตติ้งของช่องวันนะครับ ก็พบว่าเรตติ้งของช่องเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งเรตติ้งของช่องวันนะครับ ก็สูงกว่าของหุ้น เจ เค เอ็น ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ค่า พี อี ของหุ้นช่องวันนั้นสูงกว่าของหุ้น เจ เค เอ็น ก็ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งเรตติ้งดีเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นตัวที่ดึงดูดสปอนเซอร์ ดึงดูดค่าโฆษณาอะไรพวกนี้นะครับ เข้ามาให้อยู่ในตัวบริษัทมากขึ้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจำนวนหุ้นของช่องวันนะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่น หุ้นนะครับสำหรับผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ ก็คือแพทย์หญิงปรมาพรประสาททองโอสถนะครับ ถืออยู่ที่สัดส่วน สี่สิบจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาก็คือบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชน ถืออยู่ที่สัดส่วน ยี่สิบห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็คือบริษัท Scenario จำกัดนะครับ ถืออยู่ที่ แปดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยที่อัตรา free float นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าอัตรา free float ของตัวบริษัทก็ค่อนข้างต่ำพอสมควรนะครับ ก็หมายถึงว่าอัตราการถือครองหุ้นของรายย่อยเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยก็ถือหุ้นเอาไว้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับถามว่าเป็นเรื่องดีไหม มันก็แสดงให้เห็นถึงการควบคุมราคามันก็จะค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะ ในขณะที่ผมเข้าไปดูในส่วนของอัตรา Net Profit นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่เยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะประมาณนี้หรือเปล่านะครับ โดยภาพรวมเนี่ยก็เลยมันก็มองได้นะครับ ถ้ามองตามข้อมูลนี้ก็ถือว่าราคาก็ยังไม่สูง แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของวอลลุ่มที่เข้ามาเก็งกำไรแบบค่อนข้างเยอะนะครับ จากการที่มันเป็นหุ้นตัวใหม่ที่เข้ามาเทรดตลาดหลักทรัพย์ไทยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อาจจะเห็นว่าราคามันยังไม่แบบไม่นิ่งมากเท่าไหร่เนาะ แต่ถามว่าราคาณตอนนี้มันแพงไหม ถ้าดูตามข้อมูลนี้ ผมก็ มองว่ามันก็ยังไม่แพงนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะถูกลงไปกว่านี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไป นะ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของการอัปเดตนะครับของหุ้นช่องวันนะครับ อ่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับหุ้นช่องวันก็ลองมาคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันหน่อยละกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ